สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่อง AJI New Car Family ค่ะ วันนี้ค่ะอาจิอยู่กันที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง และอยู่ในบูธของ NNT Trading ค่ะ เพราะว่าจะพาทุกท่านมารับชมกับอุปกรณ์ตกแต่งรถมอเตอร์ไซค์รถคันรักสุดรักสุดหวงของท่านผู้ชมนั่นเองค่ะ และเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมกันค่ะ มาตั้งแต่ฝั่งด้านนี้กันก่อนเลยค่ะ เพราะว่ามีหมวกกันน็อกป้องกันความปลอดภัยสุดเท่ให้กับท่านผู้ชมด้วยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะยังมีนี่เลย ลวดลายที่บอกได้ว่าสุดคิ้วสุดน่ารักมากๆเลยค่ะ กับด้านนี้ค่ะนี่ของรุ่น SOMAN อ่านี่เลยชิ้นนี้อาจิจับมาแล้ว ชิ้นนี้เป็น SOMAN นะคะเป็นลายพิเศษด้วย แล้วเป็นลายลิขสิทธิ์ของทาง SOMAN ที่เป็นลาย เป็นภาพกราฟิกที่สุดคิ้วมากๆอ่ะเอาออกมาให้ดูเลยนี่แล้วก็กลัวจะเป็นรอยอ่ะเป็นเพราะว่าพี่เขาแนะนำมาเลยว่าตรงนี้มันเป็น ชิลประหลอดที่กันแสงด้วย แล้วก็เปิดขึ้นมาทางฝั่งด้านในยังมีแว่นรองรับอีกหนึ่งชั้น หรือว่าใครที่ใส่แว่นอยู่แล้วมีแว่นกันแดดอยู่แล้วก็สามารถใส่ได้ด้วย และยังไม่หมดค่ะทางด้านล่างค่ะ พี่เขายังมาบอกมาอีกว่าด้านในค่ะ ทางด้านนี้ยังเป็นเหมือนกับว่าป้องกัน พวกมลพิษหรือว่าตัวด้านในบุบุนวมมาด้านในตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่าระบายอากาศได้ดีด้วย ราคาจับต้องได้อีกนี่ราคาก็ตามนี้เลยค่ะนี่ทางด้านนี้แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งรุ่นที่อาจิว่ามองแล้วดูแล้วเท่มากๆเลยก็คืออันนี้ค่ะเป็น SOMAN เอ็ม เซเว่น ที่เป็นคาร์บอนนั่นเองนี่ เพราะว่าเป็นลายคาร์บอนอะเป็นแบบลาย Kevlar เต็มใบแบบนี้เลยอะ นี่เหมือนกับว่า เราไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกอะ เราเหมือนใส่อ่า ใส่ตัวป้องกันป้องกันเชื้อโรคอ่าใครดู Resident ก็คงรู้นะว่าเหมือนกับว่าเจอกลัวมีเชื้อโรคอะไรปะปนมาก็สามารถป้องกันตรงนี้ได้เอออันนี้ก็ถือว่าโอเคนะลายสวยแล้วก็ยังมีลายทางด้านบนอีกค่ะนี่ก็เป็นลายสวยทางด้านหน้าเหมือนอะไรรู้ไหม เหมือนหมวกนักรบอะเหมือนหมวกนักรบที่เป็นอัศวินนี่อาจีมองภาพไปไกลมาก แล้วก็นอกจาก SOMAN แล้วยังมีรุ่นอื่นให้ได้รับชมอีกด้วยค่ะก็ราคาจับต้องได้เหมือนกันกับนู่นเลยค่ะ NTN ค่ะมีลายที่เป็นลายที่คนไทยออกแบบเองด้วยนี่ทางด้านนี้ นี่นี่ตอนนี้ลูกค้า เยอะมาก อ่าทางฝั่งด้านนี้ค่ะ นี่เลยขออนุญาตนะคะ นี่พี่เขาบอกว่าเป็นลายที่เป็นลายรูปยักษ์แบบนี้ มีทางด้านข้าง นี่เป็นคนไทยออกแบบลวดลายเองด้วย นี่ค่ะ อ่ะ มองเห็นไหม อยากใส่นะแต่ไม่น่า เดี๋ยวจะเลอะเครื่องสำอางเปล่าๆเนาะนี่ค่ะ นี่เปิดขึ้นมาใช้งานได้โอ้ดี แล้วก็ที่สำคัญราคานี่ค่ะ เป็นแบบยกคางนะ ราคานี่เท่านี้ ราคาเท่านี้นี่ ราคาเท่านี้ บอกได้เลยว่ามีหลากหลายลวดลายค่ะ มีเป็นสีส้ม สี เขียวนี่เป็นสีเขียวมะนาวอ่าเป็นสีเขียวแบบนี้ แล้วก็มีลายที่เป็นสีม่วงด้วยค่ะ นี่ทางด้านนี้นี่และมาต่อกับอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นค่ะ กับนี่เลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่จะเป็นบิ๊กไบค์หรือว่า touring นี่ต้องมีอันนี้ไว้ทางด้านหลังรถเพื่อจะทำการเก็บของเก็บอุปกรณ์ต่างๆ นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านบนตรงนี้ที่เป็นในรุ่นของ SHAD ที่บอกว่า ใช้งานนี่แบบนี้เลยเป็นรุ่น เอส เอช สี่สิบแปด ค่ะ เป็น สี่สิบแปด ลิตรนั่นเอง ราคาตามนี้เลย แล้วก็สามารถใช้งานได้ มี เป็นลาย Kevlar ด้านบนทางฝั่งด้านล่างก็จะมีในรุ่นต่างๆค่ะ มีลวดลาย มีรูปแบบที่ไม่เหมือนกันเลยอ่า ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ทาง เอ็น เอ็น ที Trading ค่ะ เขาเป็นผู้นำเข้าค่ะ เจ้าเดียวในประเทศไทยด้วย แล้วก็มาอีกหนึ่งกล่องอีกหนึ่งใบค่ะ เราดูทรงมนไปแล้ว เราก็จะมีทรงเป็นกล่องเหลี่ยมค่ะ ที่สามารถ จุ่มลงน้ำได้เลยกันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นอ่ะให้ดูข้างบนอ่าด้านนี้รุ่นนี้เป็น ที อาร์ ห้าสิบห้า ค่ะ ตัวนี้จุได้ถึง ห้าสิบห้า ลิตร แล้วยังมีฟังก์ชันพิเศษด้วยอ่าไม่ว่าจะเป็นนี่ทางด้านล่างก็จะเป็น ที อาร์ สี่สิบแปด สีดำค่ะ ทางฝั่งด้านล่างมีให้เลือกอีกเป็นในรุ่น ที อาร์ สามสิบเจ็ด ลิตรนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีสีอีกหนึ่งสีที่บอกว่าสวยมากเป็นสีเงิน silver นั่นเอง เดี๋ยวเราเปิดให้ดูทางฝั่งด้านนี้ก็ได้ เพราะว่าเราก็ดีดขึ้น อ่าเขาบอกว่าดันลงแบบนี้นะ แล้วก็ดันตัวอุปกรณ์ค่ะ ดันลงแบบนี้ อันนี้อันนี้อาจจะแน่นนิดนึง อ่ะ เราเปิดลงมา อ๋อ นี่ แล้วก็สามารถดันออกมาแบบนี้ นี่ค่ะ ยกได้เลย จริงๆก็ถ้าผู้หญิงรู้สึกว่าหนักไปแนะนำให้ประคองนิดนึง แต่สามารถยกได้ นี่ เก็บของได้ เวลาเราจะไปแบบว่าถึงที่พักแล้วอะไรอย่างนี้แล้วเราก็สามารถทำได้เลย เอ้ยสามารถใช้งานได้นะ สะดวกสบายมากๆค่ะ ก็ใครที่สนใจอยากหาอุปกรณ์ตกแต่งรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจก็มาได้ที่นี่เลยค่ะ ยังอยู่ในงานกับเราถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ค่ะ นี่ค่ะ มีอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ มากมาย ทางฝั่งด้านนี้ก็มีให้เหมือนกัน นี่ทางฝั่งด้านหลัง ตกแต่งแบบนี้ก็สามารถยกขึ้นมาได้ แล้วก็เขาบอกว่านี่ของ SHAD นี่ค่ะ ยังมีนำเสนอกับตัวกระเป๋าด้านข้างเก็บของได้อีกด้วย ไปกันที่ด้านหน้าดีกว่า เพราะเดี๋ยวเราจะมาจบกันที่ด้านหน้าของบูธตรงด้านนี้อ่ามีอุปกรณ์ต่างๆ มากมายเลย นี่ แล้วยังมีอันนี้ด้วยอ่ายังมีไอ้อันนี้อันนี้ใครรู้บอกหน่อยค่ะว่าใช้งานทำอะไร อ๋อ ไว้แนบหัว อืม สวยและเท่ มันเป็นเหมือนกับว่าฟังก์ชันที่น่าใช้เนาะ นี่เลยค่ะ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะคะ กับบูธอุปกรณ์ตกแต่งมอเตอร์ไซค์ที่ทุกคนรักนั่นเองค่ะ กับ เอ็น เอ็น ที Trading ค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านกันด้วยนะคะ ที่เสียสละเวลาในการรับชม แล้วก็ขอขอบคุณทางบูธด้วยนะคะ ที่ให้จีได้พาทุกท่านมารับชมในไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อกหรือว่ากล่องเก็บอุปกรณ์ต่างๆ ค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ